วันเวลาจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาวพระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ สวัสดีครับ ผมพันจ่าเอกสัณห์พรอ่อนเกตุพล เป็นข้าราชการทหารเรือ รับราชการในสังกัดกองประวัติศาสตร์ กรมยุทธศึกษาทหารเรือ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปี มีพี่น้องสามคนครับ ผมเป็นบุตรคนโต บิดาก็เคยรับราชการเป็นทหารเรือ น้องสาวคนเล็กปัจจุบันก็รับราชการเป็นทหารเรือเช่นกันครับ ผมเกิดในครอบครัวของชาวไทยพุทธ ที่มีวิถีการดำรงชีวิตก็คือมีวิถีอยู่ในทางของชาวพุทธทั่วๆไป มีการทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม ในวันสำคัญทางศาสนาเป็นครั้งคราว ก็ปฏิบัติเช่นนี้มาจนถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ได้สอบเข้ารับราชการเป็นทหารเรือ และก็ได้ปฏิบัติในแนวทางดำเนินชีวิตในแนวทางพุทธเช่นนี้ตลอดมา แต่ก็มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในชีวิต ซึ่งก็คือมีการเข้าร่วมพิธีต่างๆในทางศาสนา แล้วก็เข้า เข้าร่วมพิธีเกี่ยวกับ บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งก็เป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้น มีการลงคำสั่งที่ให้ไปร่วมพิธีต่างๆเหล่านั้น แล้วก็มีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในชีวิต ซึ่งผูกพันจิตวิญญาณอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปี ซึ่งทหารแทบจะร้อยทั้งร้อย ก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ก็คือพระเครื่องหรือวัตถุมงคล ซึ่งผมก็มีสะสมอยู่เป็นจำนวนมากพอสมควร ก็จะใช้เวลาว่างจากการทำงานหรือว่าว่างจากการปฏิบัติหน้าที่ที่จะไปกันไม่ว่าตามวัดต่างๆ หลวงพ่อไหนดังวัดไหนดีก็จะไปกัน ก็จะเน้นพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพัน ยิงไม่ออกแทงไม่เข้า ครับ หรือว่าเมตตามหานิยมต่างๆ พวกนี้ครับ ก็จะไปกันไม่ว่าวัดในกรุงเทพมหานครหรือตามต่างจังหวัด ทางวัดในเขตทางภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก แต่มีอยู่ทิศหนึ่งนะครับ ทิศเบื้องบนที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทรงสถิตอยู่ ผมไม่เคย ไม่เคยรู้ ไม่เคยสนใจ รู้แต่เพียงว่าศาสนาคริสต์เป็นศาสนาของทางชาติตะวันตก เพราะว่าดูจากหนังต่างประเทศก็ทราบเพียงแค่นั้นครับ คุณนรินทร์ซึ่งเป็นภรรยา ก็มีความเชื่อในเรื่องราวของพระเจ้ามาก่อนผม ประมาณสิบกว่าปี ในช่วงแรกก็ ไม่จริงจังในทางของพระเจ้าเพราะว่าทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ระยะหนึ่ง แต่ก็มาเอาจริงเอาจังประมาณ เจ็ดแปด ปี ที่ผ่านมาก็เอาจริงเอาจังในการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานการรับใช้พระเจ้า ซึ่งคุณทรเอาจริงเอาจังในการรับใช้พระเจ้าผมก็เอาจริงเอาจังในทางของผม ที่มีเวลาว่างจากวันหยุดหรืออะไรก็จะเอาพระเครื่องต่างๆผมก็มานั่ง วางไว้เต็มแล้วมานั่งส่องนั่งดูนั่งเช็ดทำความสะอาด ก็ดูได้เป็นวันๆอยู่เหมือนกันนะ ที่บ้านก็เลยมีสองมุมครับมุมมุมพระเครื่องของผมกับมุมพระคริสต์คนละมุม <laughs> ก็เป็นการเหมือนกับการต่อสู้ทางจิตวิญญาณกันก็คิดอยู่ว่า คนหนึ่งเป็นพุทธคนหนึ่งเป็นคริสต์เอ๊ะชีวิต จะดำเนินไปในทางใด ก็ยังตัดสินใจไม่ถูก แล้วก็มีหลายๆครั้งที่ผมนั่งดูพระอยู่ ในมุมของผมนะ <laughs> คุณทรก็จะเอาหนังสือเล่มหนาๆมา แล้วก็เดินเข้ามาซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจว่าพระคัมภีร์คืออะไร ก็จะมาแล้วมานั่งข้างๆแล้วมาเปิดอ่านให้ฟัง ซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกว่ารู้สึกรำคาญแล้วก็หงุดหงิดมากก็เลยบอกว่า นู่นแน่จริงไปยืนพูดอยู่หน้าตึกนู่น <laughs> ซึ่งซึ่งตอนนั้นผมพักอยู่ที่อาคารพักอาศัยส่วนกลาง ของทหารเรือที่บางนา ครับ แล้วก็มีหลายๆครั้งที่ ที่ผมจะไปทำงานหรือจะไปเข้าเวร ก็จะเอาแผ่นพับเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้า มาให้บ้างแล้วค่อยเอาไปอ่านหรือบางทีก็จะ แอบมาใส่ไว้ในกระเป๋าที่ผมไปทำงานหรือไปเข้าเวร แล้วก็ จะโทรมาย้ำ ที่ให้อ่านด้วยนะ ซึ่งผมก็เคยเอ่อเคยที่จะเปิดอ่านดู ในแผ่นพับใบปลิวเหล่านั้นก็อ่านก็ไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้เปิดใจในเรื่องราวเหล่านั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทิ้งลงถังขยะ ประจำอะครับ ก็ขอพระเจ้าอภัยในสิ่งที่ผมทำโดยที่ผมไม่รู้ <laughs> ขอพระเจ้า <laughs> แต่ตรงนี้เลย ก็ในปีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ ที่มีปัญหาเรื้อรัง มาพอสมควร ที่มีโรคประจำตัว ปัญหาทางด้านญาติพี่น้อง ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่มีรายรับกับรายจ่ายที่ไม่สมดุลกัน แล้วก็ในประมาณเดือนเมษาก็มีปัญหาอีกครับเพิ่มเข้ามาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัย ที่ทำให้ต้องย้ายจากแถวบางนามาอยู่มาอยู่ฝั่งธนตรงวัดอรุณติดติดกับกองทัพเรือ แล้วก็ในเดือนพฤษภาคมปีห้าแปด ก็มีปัญหา ที่เป็นปัญหาที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับ ในที่ทำงาน ที่ต้องถูกเขียนรายงานและกำลังจะโดนสอบสวน ซึ่งผมก็รู้สึกเครียดมาก ก็มีอยู่วันหนึ่งหลังจาก ก็คุณธรก็ทราบปัญหาต่างๆเหล่านี้ดี วันหนึ่งหลังจากกลับมาจากที่ทำงานตอนเย็น คุณธรก็ถามว่า เชื่อไหมว่าพระเจ้าจะช่วยได้ ผมก็บอก ผมตอนผมก็ยังไม่รู้เรื่องพระเจ้าก็บอกก็ไม่รู้สิ คุณธรก็ถามว่าลองให้พระเจ้าช่วยไหม ผมก็ลองดูก็ได้ เพราะว่า ผมคิดอยู่ว่าปัญหาต่างๆที่ผมมีในตอนนั้น สิ่งที่ผมสะสมมาไม่ว่ารูปเคารพต่างๆ ยี่สิบ กว่าปี ตอนผมมีปัญหาต่างๆก็ไม่เห็นที่จะมาช่วยมาอะไรผมได้เลย ผมก็เลย ยินดีที่จะรับเชื่อและในวันนั้นเอง พระเจ้าก็ทรงตอบรับคำอธิษฐานของคุณธรที่อธิษฐานเผื่อผมที่จะมาเชื่อในพระเจ้าประมาณหกปีได้ครับ และในค่ำๆวันนั้นคุณธรก็กล่าวนำรับเชื่อให้ผมผมก็ ยินดีที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตก็ขอขอบคุณพระเจ้าครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปนมัสการพระเจ้า ที่ที่คริสตจักรนะครับแล้วก็ได้อธิษฐานกัน ทุกเช้าทุกเย็นที่บ้านอธิษฐานที่จะให้พระเจ้าช่วยในเรื่องที่ผมมีปัญหาที่ กำลัง โดนเขียนรายงานและกำลังจะโดนสอบสวนต่างๆเนี่ยครับ ให้ปัญหาต่างๆที่จะคลี่คลายไปด้วยดี ที่จะ ให้เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดีในสุดพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานก็ปัญหาต่างๆก็ได้รับการแก้ไขไปในทางที่ดีก็ขอบคุณพระเจ้าครับ แล้วก็ในปี ห้าเก้า ประมาณพฤษภาห้าเก้าก็ได้มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรแสงสว่าง ก็ได้มานมัสการ แล้วก็ นมัสการทุกวันนะครับเอ้ยทุกๆวันอาทิตย์ แล้วก็ได้มาเรียนระวี ก็ทั้งเช้าทั้งช่วงบ่ายแล้วก็ได้รับความรู้ มากมายจากการเรียนในเรื่องราวของพระเจ้าของพระเยซู ซึ่งได้รับความรู้นอกเหนือจากการที่อ่านพระคัมภีร์เพียงอย่างเดียว ก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับว่าถ้ามีโอกาสก็มาเรียนระวีช่วงเช้าและช่วงบ่าย ครับผม และหลังจากนั้น ก็ได้มีโอกาสที่จะ และหลังจากนั้นก็เอ่อเดี๋ยวนะครับ หลังจากนั้นก็อธิษฐานกันทุกเช้าทุกเย็น อยู่เหมือนเดิม คุณธรก็จะหนุนใจเกี่ยวกับเรื่องรูปเคารพต่างๆที่ผมยังมีอยู่ยังไม่ทิ้งไปตอนนั้น ก็หนุนใจเปิดพระคัมภีร์ ข้อพระคำของพระเจ้าที่เป็นพระบัญญัติที่บอกว่าอย่ามีพระอื่นใดนอกเหนือจากเรา ซึ่งก็อธิษฐานก็ช่วงนั้นก็คุณธรก็จะหนุนใจแต่เรื่องนี้ตลอดนะผมก็ ก็ยังมีความเสียดายอยู่ มากเพราะสะสมมานาน <laughs> ในช่วงแรกๆก็รู้สึกเสียดายแต่ก็ ก็คืออธิษฐานเช้าตื่นเช้านอนดึกอธิษฐานกัน ก็ขอการทรงนำจากพระเจ้าที่จะให้มีใจกล้าที่จะทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาผูกมัดจิตวิญญาณ ก็ขอการปกป้องจากพระเจ้าและในที่สุดก็ พระเจ้าก็ทรงช่วยที่ให้มีใจกล้าและที่ไม่เสียดายสิ่งเหล่านั้น ก็ทิ้งไปทั้งหมด เพราะผมเชื่อที่พระเจ้าทรงบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์จักรวาลและแผ่นดินโลกเป็นพระเจ้าของคนทุกคน พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ไม่ใช่ พระเจ้าของ พระองค์เป็นพระเจ้าของทุกคนเป็นพระเจ้าของทุกภาษาเป็นพระเจ้าของทุกศาสนา ครับผม ภารกิจในการเป็นทหารในพระคริสต์จะขอรับใช้พระเจ้า ด้วยการนำผู้คนที่ยังหลงทางที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า มาให้ได้เห็นพระคุณความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า รวมทั้งนำญาติพี่น้อง และก็บุคคลในครอบครัว ให้มาได้รับความรอดเพราะพระองค์ทรงบอกว่าถ้าผู้หนึ่งผู้ใดรอดพระองค์จะให้รอดทั้งครอบครัว และเพราะผมเชื่อใน พระคำของพระองค์ที่เป็นฤทธิ์อำนาจที่ทรงบอกว่า เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วย ขอสรรเสริญพระเจ้าขอขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ